Hello, today make papaya salad with ปลาร้า pickle fish, smell very nice. I make for myself. I just put MSG. โอ้ย one spoon พอแล้ว Too much. I no hair <laughs> allergic. <laughs> And fish sauce, no sugar, diet papaya salad. Yellow chicken. This one cold noodle นะจ๊ะ อ้าว ใส่ไปโลด
ไม่พอเนอะ
เออ พอกินสองคนเยอะกว่า In England we can't find the cold noodle fresh because difficult to make. We should bought this made in Vietnam ออนไลน์วะเนี่ย Yeah, and cook in hot water about
เปรี้ยว
10 minutes. Chicken cook for half hour with yellow powder. Papaya salad in Lao style นะคะ พี่ไม้โฆษณาให้พี่ไม้หน่อยสิ Pickle fish แซ่บไหม แซ่บบ่
พี่ชิมดูเปรี้ยวจังเลย
ไหนดูสิ
ตัวมะนาวใส่เยอะมากเลย
เปรี้ยวไหลก็เติมเค็มมาหน่อย
โอ้โห
เปรี้ยวอยู่ เปรี้ยว
เอาอะไร
เค็มก็เค็มแล้วเด้
เออ เค็มแล้ว เอาน้ำตาลตัดนิดหน่อยไหม
เอาน้ำตาลตัดนิดหนึ่งพอ ไม่ต้องใส่ เพราะว่าของลาวใส่น้ำตาลมันไม่แซ่บ
ไม่ใช่
น้ำตาลพี่อยู่นั่นนะ
เอาตัดอย่างเงี้ย
ฮะ มีน้ำมะขามเด้ อยู่ในตู้เย็นน่ะ
เออ น่าใส่น้ำมะขาม
อยู่ในตู้เย็นชั้นบนสุดเลย ฝาสีแดง นั่นน่ะ เห็นบ่
เห็นนะ
มันจะหวานด้วยนะ น้ำมะขามยี่ห้อเนี้ยมันไม่ค่อย เอาช้อนเล็กคน ชิมดิ มันเสียยัง ไม่เสีย แต่มะขามมันไม่เปรี้ยวเลยนะเนี่ย หวานๆ <laughs> ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ แต่มันเป็น สงสัยเป็นมะขามหวาน
พอแล้วมั้ง ใส่อีกไหม พอแล้ว
ยูลองชิมก่อน ตำแล้วลองชิมก่อนนี่
ก็มะนาวใส่เยอะเกินไป
เออ ใส่หมดลูกเลย
กินเปรี้ยวไง กินเปรี้ยวไง
โอเค ชิมติล่ะ
พี่ชิม
แซ่บละ โอเค แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวจะไปกินละ